จับไม่ได้ว่ามันมีคนอื่นแต่ว่าเราเลิกกันเรื่องไร้สาระ แต่พอกลับมาดีกันปุ๊บมันก็ถามหนูว่าพ่อรถถังอ่ะ อ่าทักมาคุยไหมอะไรไหมหนูก็บอกว่า ก็คุยคุยแค่เรื่องงานปี๊ดระเบิดแตกปึ้งหีแม่มึงระเบิด คือแบบ ตั้งแต่นั้นมายันถึงปัจจุบันนี้ยันถึงวันนี้แม่งหยิบประเด็นนั้นมาพูด คือแม่งจะหยิบประเด็นนั้นมาพูดว่าที่มึงล่ะมึงอ่ะไปคุยกับมัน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 แล้วเชื่อไหมว่ามันน่ะคุยกับแฟนเก่ามันมาตลอดเลยตั้งแต่แรกตั้งแต่ที่คบกับหนูตั้งแต่ยังไม่คบกับหนูพอคบกับหนูยันนั้น สรุปที่ผ่านมาทั้งหมดทั้งมวลนะหนูเพิ่งมาจับได้ว่ามันมีคนอื่นไปหาผู้หญิงคนอื่นคุยกับแฟนเก่าอะไรแฟนเก่า ตอนที่หนูคบกับมันได้แล้วสิบเดือน โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ แล้วคือประเด็นที่ผ่านมาตลอดตั้งแต่เดือนแรกยันแบบสิบเดือนใช่ปะ ไปอยู่บ้านมันดูแลมันดูแลแม่มันดูแลตัวเอง อ่าทุกอย่างที่เป็นงานบ้านงานเรือน หนูทำหมดซักผ้าซักผ่อนตากผ้าล้างห้องน้ำล้างจานทำกับข้าวทำนู่นทำนี่ทำนั่น หน้าที่หนูดูแลแม่นางแม่นางป่วยติดเตียงหน้าที่หนู นางอะป่วยนู่นนี่นั่นนอนโรงพยาบาลนอนกี่คืนไปโรงพยาบาลกี่รอบกี่รอบกี่รอบหน้าที่หนูเตรียมเอกสารจัดเตรียมนู่นนี่นั่นหน้าที่หนูหน้าที่หนูหมดเลยเป็นอะไรก็ตามหน้าที่หนู สรุปวันนั้น มันแพ้ ตามันปิดหนูถ่ายลงสตอรี่ว่า เออเนี่ยมือปืนมันก็ต้องมีตาบวมกันบ้างเพราะตอนนั้นมันลองปืนแต่ตอนนั้นมันมันเป็นอ่าแพ้ภูมิแพ้แล้วตามันปิดใช่ไหมหนูก็ถ่ายสรุปไอ้คืนนั้นไอ้วันที่มันตาปิดอ่ะหนูหาข้าวหายาจับมันอาบน้ำจับมันด้วยนั่นคือวันนั้นวันที่สิบสองเดือน เดือนเดือนห้าเดือนอะไรวะพฤษพฤษภาสิบสองพฤษภาน่ะ มันตาบวมสิบสามพฤษภา เดือนห้าเดือนพฤษภาใช่ปะ เออนั่นแหละสิบสองคือมันตาบวมใช่ไหมส่วนสิบสามคือหนูต้องไปโรงพยาบาลไปเฝ้ามันไปนอนเฝ้ามันที่ธรรมศาสตร์สามคืน ไอ้วันที่สิบสองตาบวมหนูดูแลแทบตาย พิมพ์ไปหาเพื่อน คิดถึงแฟนเก่า แต่อยู่กับหนูมาแล้วห้าเดือนแล้วทุกอย่างคือหนูจัดการให้ทุกอย่างหมด คิดถึงแฟนเก่า ตึ๊ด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 ถามเป็นนี้เป็นไงเป็นไงเป็นปุ๊บกว่าหนูจะมารู้หนูคบไปแล้วสิบเดือน เฮียปะ เฮียมาก แล้ว กว่าหนูจะมารู้ว่า แล้วหนูก็เพิ่งมารู้ว่ามันอะคุยกับแฟนเก่ามาตลอดเลย ก็คือตอนนั่นแหละ ทุกๆอย่างที่หนูคาใจมาตลอด มารู้ในทุกอย่างคือตอนที่คบได้แล้วสิบเดือนสิบเดือนกว่า เป็นอะไรที่แบบว้าวอยู่นะ ไปนั่งกับผู้หญิง ไปเที่ยวร้านเหล้าไปนั่งกับผู้หญิงเอาของผู้หญิงมาใช้ แล้วก็อ่าผู้หญิงให้นี่มาเป็นของขวัญวันเกิดพวงกุญแจสติ๊ดแม่งหนูไม่เคยเห็นเลย แล้วหนูเห็นเอามาใช้ หนูถามมันว่า เอามาจากไหน เขาเป็นลือมา มันอยู่ในตู้ตั้งแต่สมัยเขาเรียนแล้ว ซึ่งมึงอ่ะจะสามสิบและตอนเนี้ย แต่ว่ามึงเป็นตำรวจเนี่ยตั้งแต่อายุสิบแปด ผ่านมาสิบกว่าปี เอ้ย ไม่ถึงสิบปีดิ ก็เอาสิบแปดมันเป็นตำรวจอ่ะ ก็คิดดูดิ มึงผ่านมาตั้งเท่าไหร่แล้ว ตั้งแต่กี่ปีแล้ว แล้วมึงบอกว่าตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว มึงไปค้นหาแล้วมึงมาใช้เนี่ยนะ มึงบ้าปะ เอออีห่าฮีแม่มึง แล้วทีนี้อ่ะ หนูก็เลยแบบว่า โอเคเชื่อ ไอเราด้วยความที่ว่า หนูเป็นคนที่ไม่ไม่ซับซ้อน เป็นคนที่ไม่ตรวจ ไม่เช็ค ไม่ตาม ไม่ยุ่ง ไม่อะไรเลย พอตอนนั้นพอเรามาจับได้ในทีเดียวอ่ะ เราก็เริ่มตั้งหิดใจว่า มึงไม่ได้มา มึงไม่ได้มีแค่นี้แน่ๆล่ะ ขอยืมโทรศัพท์หน่อย เปิดดูในคลัง โอ เอ็ม จี พระเจ้ากล้วยหีแต่ทอด ถู คือเลิศเลย เห็นเลย หนูเห็นหมดเลยว่า คุยกับใคร ไปไหนกับใคร นั่งกับใคร มึงวิดีโอคอลกับใคร อยู่กับหนูนะ อยู่กับหนู นอนอยู่ข้างๆกันเนี่ย ลงผู้หญิงคนอื่นใน close friend ไอ้สัตว์เจ็ดแมง ดูให้เลย นอนอยู่ด้วยกันเนี่ย นอนอยู่ด้วยกันข้างๆกันเนี่ย ลงผู้หญิงคนอื่นใน close friend แล้วก็เหมือนแบบก่อนที่นางจะลงอ่ะ นางไปถามเพื่อนว่า มึงกูจะลงดีไหม มันจะเสี่ยงไหม มันจะอะไรไหม เออ กูให้เลย ทำไมเหน่อแม่ <laughs> เลย แบบ คือ คือง่ายๆนะ ทุกอย่างกระจ่างแจ่มแจ้งเลย ก็คือหนูคบกับมันได้แล้วสิบเดือนอะ แล้วก็เลิกกับมันไปเดือนนึงที่บอก แล้วมันก็มาง้อหนูเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยไอ้ไอ้ความที่แบบว่าเราเนี่ยไม่ได้ลืมใครง่ายๆ เราไม่ได้แบบว่ามีใครไปทั่วมั่วอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะ เราไม่ได้มีใครอะ เราก็อยู่ของเราอย่างเงี้ย ถึงแม้เลิกไปแล้วเดือนนึงนะ ถึงแม้เลิกไปแล้วเดือนนึง เราก็กลับไปดีอะเขา เพราะว่าเรารู้สึกว่า โอ้ยอีกแค่ผ่านมาแล้วเดือนนึงมันก็ยังมาตามง้อกูเนาะ ไอ้เหี้ยนี่คงรู้สึกสำนึกผิดจริงๆแหละ อืม ก็เลยให้อภัย สรุปเขาให้อภัย เหมือนเดิม แรกๆดี หลังๆพอทะเลาะนิดนึง ทะเลาะปุ๊บ เอาแล้ว เริ่มแล้ว ปฏิบัติการเดิมคือเก่า ทักหาผู้หญิงคนอื่น ทักผู้นั้นผู้นี้ ทัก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  หาเลาะหาแซะหา หาไปทั่ว ซุ่มอะ ซุ่มเอา ซุ่มแบบ เออ เป็นไงบ้าง อยู่ไหนแล้ว ย้ายไปอยู่ไหน เป็นไง ทำงานอะไร สบายดีไหม ซุ่ม ซุ่มหมด แฟนหน้าเหี้ยค่ะ สันดานก็เหี้ย เธอโคตรดังอะตอนนั้น ตอนไปออกช่องค่ะ เธอไม่มีแฟนเธอน่าจะดัง อืม <laughs> สวยให้ตายก็ไม่เกี่ยวหรอกครับ ถ้าเจอคนไม่รู้จักพอ วาสนาใครเนาะ โอ้ยพักเลยวาสนาน่ะ ดีกว่าอย่ากลับไปเด้อ